เรียนคณะครูอาจารย์และเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ทุกคนนะคะ กลุ่มของดิฉัน ชื่อกลุ่ม S.P. Mini Girl โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์จังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ 9 กรกฎาคม พศ 2555 ค่ะ ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญ รับชมกลุ่มของดิฉันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวขอจัดมุมแป๊บหนึ่ง โอเค พร้อมยังลูกพร้อมแล้วนะถ้าพร้อมแล้ว music มาพร้อมเสียงเชียร์หน่อยค่ะ
ฉันมั่นใจกล้าไปตัวตนขึ้นมา ใส่นี่มันสิ่งเสียหมดสิควร ชัดนะยังมีบายแต่เรื่องสิ่งเลิฟจริงๆ Two 1 2 3 1 1 hey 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 พอเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที